สวัสดีครับผมอาจารย์นุบลเซอร์วิสครับวันนี้ผมอยู่กับคุณตั้ม ARB นะครับวันนี้คุณตั้มมีอะไรครับพิเศษ
อ๋อก็ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันนะครับว่าการเปลี่ยนจากไอตัว ARB Rack นะครับที่เป็นรุ่นคลาสสิกรุ่นก่อนมาเป็น ARB Base Rack นะฮะว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วมันจะรูปทรงจะสวยงามมากขึ้นแค่ไหนนะฮะ
ครับผมแล้วก็ไอตัว base rack กับตัว rack ตัวเก่าเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
ต่างฮะก็จากดีไซน์ก่อนเลยเนาะเราจะเห็นว่าตัว rack รุ่นเก่านะครับก็แน่นอนมันมีทั้งเหล็กทั้งอลูมิเนียมแต่ว่า ในส่วนของรูปทรงอะครับเราจะใช้เหล็กที่ลักษณะเป็นเหล็กแป๊บทรงกลมเนาะรูปทรงก็จะดูแบบคลาสสิกแบบสมัยก่อนแต่ทีเนี้ย rack ตัวใหม่ของ ARB Base Rack เนี่ยคือด้วยรูปทรงดูมีความทันสมัย
ครับ
นะครับการเชื่อมที่พรีเมียมแล้วก็ รูปทรงอะเมื่อใส่ไปบนรถแล้วทำให้รถอะดูมีความสปอร์ตแล้วก็นำสมัยมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับผมวัสดุเป็นอลูมิเนียม
ใช่ครับอลูมิเนียมครับ
โอเคสำหรับตัว base rack วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็รูปทรงมีหลากหลายมากใช่ไหมครับคุณตั้มโอเคครับวันนี้เราก็จะมาสาธิตนะครับเรียกสาธิตไหม
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ครับสาธิต
โอเคสาธิตทองจันทร์นะครับตาม <laughs> นะครับวันนี้เราก็จะมาสาธิตนะครับว่าลูกค้าที่มี rack ตัวเดิมนะครับ rack คลาสสิกนะครับที่เป็นเหล็กนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็น
ใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
base rack นะครับสามารถทำได้
ครับ ทำได้ฮะ
ในรถคันเดิม
ใช่ครับ
ต้องซื้อคันใหม่ไหม
คือลูกค้าหลายคนจะอย่างนี้ฮะมีคำถามจากลูกค้าชอบถามเรามาว่าคือก่อนหน้านี้เขาใส่ rack หลังคา ARB อยู่แล้วแต่พอมาเห็นตัว
ครับ
ARB Base Rack เนาะ
ครับ
รูปทรงสวยดูแล้วแบบว่ามีความโก้ความเท่ต้องการที่จะเปลี่ยนลูกค้าเยอะครับที่โทรเข้ามาสอบถาม
ครับ ครับผม
วันนี้เราก็เลยสาธิตให้ดูเลยว่าเอ้ยมันเปลี่ยนได้ไม่ได้ยากนะแล้วก็ ข้อดีคืออะไรรู้ไหมคุณนุ rack ตัวเก่าอ่ะเวลาเขาถอดออกไปแล้วอ่ะลูกค้าขายได้ราคานะที่ผมทราบมาเพราะฉะนั้นก็คือ
ครับ โอ้
ครับ
<laughs> วันนี้เปิดขายได้มีราคาด้วยผมกะว่าจะขอ <laughs> เปิดมาแบบนี้ยังไงก็ต้องขอนะครับสำหรับตัว rack ตัวเดิมโอเคครับเรามาดูช่างนะครับแล้วก็มาดูวิธีการติดวิธีการถอดว่ามันทำได้ง่าย
ครับ
ขนาดไหนนะครับตามไปดูครับผมโอเคครับคุณตั้มตอนนี้คุณตั้มช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้หน่อยนะครับสำหรับ rack ทั้งสองตัวนี้มีอะไรเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคตอนนี้นะครับเราก็ได้เอา rack ตัวเก่าเนาะจากข้างบนFord Ranger คันนี้นะฮะลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยกลงมาทั้งชุดนะครับทั้งตัว rack นะครับแล้วก็ตัวขาจับนะฮะ
ครับผม
หลังจากนั้นนะครับเราก็ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการวัดเนาะระยะความห่างนะครับของขานะครับจากรูถึงรูนะครับเพื่อให้การที่เอาขึ้นไปใส่ด้านบนทำได้ง่ายดายนะฮะตอนนี้ทางน้องเขาก็ได้ทำการวัดอยู่เนาะเพื่อให้ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องครับแล้วก็ ไฮไลท์เลยก็คือจริงๆแล้วตัว rack นะครับตัวนี้ทำการประกอบกับขาค่อนข้างง่ายนะฮะด้วยเหตุผลว่า มันจะมีร่องสไลด์นะครับอยู่ทุก beam เลยเท่าที่เราสังเกตนะฮะแล้วก็ อุปกรณ์ในการติดตั้งนะฮะก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับสำหรับตัว base rack ทำให้มันสามารถที่จะสไลด์ได้นะครับสไลด์ได้เพราะฉะนั้น น้องก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะก็
ครับ
เขาอาจจะวัดเสร็จแล้วนะเมื่อสักครู่แล้วเรามาขยับ
เราไปทำอะไรเขา
ไม่เป็นไรก็เป็นการทดสอบเพื่อให้น้องทำจะได้เกิดความคล่องแคล่ว
ว่าเขา ใช่ครับผมจัดไป
อ่ะโอเค
ตอนนี้นะครับตอนนี้ถอดแล้วเดี๋ยววัดขนาดแล้วก็ยกขึ้นนะครับผม
แล้ว ครับ
ตามดูครับว่า Base Rack ตัวนี้นะครับหน้าตาออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับมีอะไรเพิ่มเติม
คุณนุครับ นิดนึงฮะเมื่อกี้ลืมอธิบายไปก็คือที่เราจะเห็นเนาะจาก
ครับครับ
rack ตัวเก่านะครับ
ครับ
มันจะมีตัวชุดจับยึด awning
อ่าฮะครับ
ที่เราเรียกมันว่าชุดยึด awning แบบ Quick Fit ที เนี้ย
Fit quick fit
Quick ก็คือเร็วเนาะ Quick Fit ก็คือสามารถประกอบได้อย่างรวดเร็วทีนี้
ครับผม ซ่อมทำได้เร็วอ่าฮะครับ
ตัว ARB Base Rack เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานกับตัว Quick Fit ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าต้องเป็นตรงรุ่นของเขา
ตรงรุ่นนะครับที่เป็น
ใช่เพื่อจะติดตั้งตัวนู้
ตัว awning
นฮะ awning
โอเคนะครับ
ก็ทำได้แล้วก็อีกนิดนึงนะฮะก็คือตัว base rack ตัวเนี้ยเดี๋ยวพอตอนประกอบเสร็จตอนนี้เราจะเห็นว่ามันแบนเรียบถูกไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จเราจะมีราวด้านข้างด้วย
มีราว
ใช่ซึ่งไอ้ราวด้านข้างเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้ต้องการแค่ซ้ายขวาหรือแบบรอบหรือต้องการแค่ด้านหน้าอันนี้เป็น
อ่าฮะ 3/4
ใช่
ที่แบบนี้เดี๋ยวตามดูนะครับว่าคันนี้เราจะขึ้นแบบไหนนะครับซึ่งตัวเดิมเนี่ยเป็นทรงแบบนี้นะครับตัวนี้ก็แบนเรียบ
ใช่
นะครับผม
โอเค
โอเค
ป่ะเดี๋ยวช่วยกันยกแล้วก็ขึ้นวาง อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ว่ามีความโดดเด่นแล้วก็มีความสำคัญนะฮะก็คือตัวรั้วนะครับ base rack ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเลือกใช้รั้วนะครับสองฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับลักษณะคล้ายๆกับตัวเดิมนะฮะซึ่งเป็นทรงเทรด
ครับ
นะครับ base rack ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะดีไซน์ได้ว่าเราอยากได้รั้วในรูปแบบลักษณะไหนนะฮะแบบซ้ายขวาแบบรอบเลยนะครับหรือว่าแบบแค่ด้านหน้าก็สามารถเลือกได้ก็ตัวนี้ที่เราเลือกใช้จะเป็นเลือกแบบซ้ายขวานะครับ
อ่าฮะครับ ครับ อือฮึ ซ้ายขวาทรงเครดนะครับ
ใช่
ก็สะดวกสบายนะครับเวลาที่จับยกของขึ้นจากด้านหลังนะครับตัวนี้ โอเค
ใช่
นะเดี๋ยวเราก็จะมาติดตัวนี้กันนะครับ โอเคครับก็สำเร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งตัว bed rack นะครับผมโอเคครับคุณตั้มตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ base rack ตัวนี้ที่ติดไปมีอะไรบ้างครับที่ติดไป
ก็2ชั่วโมงเนาะสำหรับการติดตั้งก็คือ remove ของเก่าออกด้วยแล้วก็เอาตัว
ครับผม
base rack รุ่นใหม่เนี่ยของ ARB ไปใส่
ใส่ครับ
ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ได้ base rack นะครับสำหรับหลังคา canopy อันนี้ออกแบบโดยเฉพาะมาพร้อมชุดขาจับ
ครับ
แล้วเราก็ใส่อุปกรณ์เสริมนะฮะเป็น accessory เพิ่มเติมก็คือราวด้านข้างตัวนี้
ครับผมตัวที่บอกว่าจะมีอะไรที่ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือตัวราวด้านข้างตัวนี้นะฮะใช่ครับ
นะฮะ ใช่ เราเลือกราวด้านข้างเพราะว่าคือมันเหมาะกับการใช้งานของพวกรถ4ประตูที่มีหลังคาหลังเวลาเอาของขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ตก
อือฮึ ครับ
แล้วก็ความแข็งแรงพี่นุดูนะฮะ
test ครับ test โอเคนะครับ
นี่ฮะ คือความแข็งแรงเนี่ย มัน นะเยอะ
มันสุดยอดมากเลย
<laughs>
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับก็เราก็จะติดไอตัว awning เข้าไปนะครับผลิตภัณฑ์ ARB นะครับออกแบบมาด้วยคุณภาพก็สามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 062-201-5515 062-201-515 นะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิส1997 ไว้ด้วยนะครับต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ